rurakphasathai
ตอนเสิร์ฟ
ไม่ได้เล่นปิงปองตั้งนานแล้ว พี่พศออมมือให้ใจดีบ้างนะคะ
ได้สิจ๊ะ
ถ้าอย่างนั้นใจดีขอเสิร์ฟก่อนนะ
ได้ยินว่าจะเสิร์ฟอะไรกัน ไม่เห็นมีของกินเลย เห็นแต่เล่นปิงปอง
ดีใจเข้าใจผิดแล้วล่ะคำว่าเสิร์ฟที่ดีใจได้ยินหมายถึงเริ่มตีลูกปิงปองส่งมาให้พี่พศก่อนไง
ก็เวลาที่เราไปทานอาหารนอกบ้าน เวลาบริกรเอาอาหารมาให้ ก็เรียกว่าเสิร์ฟเหมือนกันไม่ใช่หรือครับ
คำว่าเสิร์ฟเขียนสระเอสอเสือสระอิรอเรือการันและมีฟอฟันสะกดมีความหมายสองอย่างจ้ะคำว่าเสิร์ฟถ้าใช้กับอาหารหมายถึงยกอาหารมาให้ผู้รับประทานส่วนเสิร์ฟลูกคือเริ่มส่งลูกให้ผู้เล่นอีกฝ่ายหนึ่งในการเล่นปิงปองหรือการเล่นเทนนิสเป็นต้นเราคนไทยต้องใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องนะครับ